โคตรดี24ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ บอกเลยว่าวันนี้เราเจอของดีของเด็ดเอาว่าไม่ขอ spoil อะไรมากแล้วกัน24ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ จะเป็นยังไง ไปดู แล้วก็มามีของดีนะฮะตามเคยครับ แล้วก็มีคนบอกว่ารีวิวรอบที่แล้วมันยาวไปแล้วก็มาผมจะสรุปให้แบบสั้นๆ นี่คือการสุ่มไก่ตัน 99 บาทจากร้านไก่ตันโซนก็ซื้อสินค้ารหัสส่งมาเข้าเกม ใช่ นี่คือ 99 บาทนะคุณเอ้ยมีผลโมจิของกระดาบคือโอเด้งแต่ย้ำครับว่านี่คือการสุ่ม แล้วก็แน่นอนนะใครอยากมาเสี่ยงโชคครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเปิดคลิปมา ซึ่งก็สืบเนื่องจากครั้งก่อนนะผมขอคำแนะนำจากผู้ชมทางบ้านไป ว่าใครมีสูตรดีๆสูตรเด็ดๆแนะนำในการหาเกาะลับบ้างไหนลองคอมเมนต์มาสิ ซึ่งไอ้ผมก็เลื่อนเลื่อนไปไม่ทันไรก็เจอคอมเมนต์จากทางบ้านหนึ่งคอมเมนต์ ซึ่งเฮียแค่เขาคอมเมนต์มาว่า ให้เขาเซิร์ฟไป AFK 15 ทีแล้วรอประมาณพระจันทร์เกือบเต็มดวง คืนนั้นตอนพระจันทร์ใกล้ตก ให้ขับเรือไปทางที่พระจันทร์ตกขับไปประมาณ 10-15 นาทีก็เจอแล้วครับ ผมใช้สูตรนี้หาเจอ 80%ซึ่งไอเราไม่เห็นดังนั้นก็ว้าวแล้วประเด็นคือคนกดไลค์มันเยอะด้วยนะว้าวเพราะว่าสูตรนี้จะเป็นของดีแน่ๆซึ่งเมื่อจะทำความเข้าใจได้แล้วนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่รีบเข้าเกมทันที ซึ่งถ้าใครที่ฟังแล้วยังงงๆ เอาเป็นว่าจะทำตามผมต่อจากนี้ก่อนแล้วกัน คือก่อนอื่นครับเริ่มต้นด้วยการ AFK ใช่ นั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณควรทำเป็นอย่างแรก ซึ่งเมื่อบอกว่า AFK ก็ AFK จริงครับก็แค่ยืนอยู่เฉยๆรอวันเวลาที่เหมาะสม แล้วก็หลายคนก็อาจจะงงอีกเช่นเดิมครับว่าคืนการพระจันทร์เต็มดวงนี่มันคือยังไงวะ เอาว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆง่ายๆ และที่คุณเห็นพระจันทร์ตอนนี้คือพระจันทร์ครึ่งดวง คือใกล้เต็มดวงมันก็จะแบบพระจันทร์มันก็จะโผล่มาอีกนิดนึงแต่ก็ยังไม่เต็ม เอาว่ามาคืนถัดไปเนี่ยแหละ คือเราจะให้เข้าใจง่ายๆ คือมันจะเป็นพระจันทร์ครึ่งดวง แล้วก็พระจันทร์เกือบเต็มดวง แล้วก็ตอนนั้นก็จะเป็นพระจันทร์เต็มดวง ใช่ เพราะฉะนั้นคืนนี้ยังไม่ใช่ครับ แล้วก็ AFK ยาวไปครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่ก่อนอีกไงสิ่งที่เราตามหาพระจันทร์ใกล้เต็มดวง ซึ่งวิธีจะดูพระจันทร์ใกล้ตกง่ายๆก็คือมันจะหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งครับส่วนภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่คือพระจันทร์มันเพิ่งเริ่มขึ้นเท่านั้น แล้วก็ต่อมาเมื่อถึงเวลาการพระจันทร์เต็มดวงก็ไม่ชักช้าลีรอ ผมรีบเดินไปหาคุณขายเรือลูกคุณหนูทันที แล้วก็ตามที่ในสูตรเขาบอกไว้ คือให้ขับเรือไปทางที่พระจันทร์กำลังจะตกพื้น ใช่ซึ่งก็ทางนี้ไง แล้วเขาก็บอกเขาว่าขับตรงมาแบบยาวๆแบบยาวเลย ซึ่งต่อไปนี้เขาจะเป็นคลิปเรื่อง speed แบบของจริงอาจจะเป็นการ speed คูณ 500 เลยก็ได้ ซึ่งว่าจะเร็วมันดูแบบเหมือนภาพนิ่งเลย ใช่แต่นี่คือการขับเรือด้วย speed ความเร็ว 500 เท่า ซึ่งในคลิปที่คุณเห็นภาพอาจจะใช้เวลาไม่นานนักแต่ความเป็นจริงคือผมขับเรืออย่างนี้จนกระทั่งมันถึงเวลา full moon อ่ะ ซึ่งที่แรกเราก็คิดว่าคงไม่เจอแล้วแหละเพราะขับมาตั้งนานแล้วมันก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นมาสักทีจนกระทั่งความหวังในใจนะค่อยๆลดลงไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ตอนนั้นไม่ช้าไม่นานความหวังอันใหม่ก็ผุดขึ้นมาอยู่ดีๆไอ้เกาะลับมันก็มาเกิดต่อหน้าผมเฉยซึ่งผมได้เห็นดังนั้นก็ว้าวนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเคยเจอเกาะลับว่ะ อ้มันเป็นอย่างนี้เองเหรอใช่ซึ่งตอนมันเกิดมันก็จะแบบเด้งมาแบบตกใจเลยข้างเกิดดีซึ่งบางทีผมไม่ช้าๆรีรอเนื่องจากดูคลิปพีซีมาเยอะเขาบอกให้กด skill เผาแล้วก็มองไปที่พระจันทร์ซึ่งเขาก็มองไปก็ เดี๋ยวนะมันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยฟ้าซึ่งรอบแรกเราคิดว่าเราคงทำอะไรผิดพลาดแน่ๆผมจึงลองมาอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็ยังมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดีจนกระทั่งดูมันชะตาจะเล่นตลกช่วงเวลา full moon นั้นก็หมดลงไปแล้วโอ้ ถามจริงนี่เป็นการเจอของรับครั้งแรกช่วง full moon เลยนะแล้วประเด็นคือมองพระจันทร์ไม่ติดเนี่ยนะซึ่งไอ้ผมก็พยายามดูว่าเราผิดพลาดตรงไหนโดยการดูซิว่ามีกระจกในตัวหรือเปล่าซึ่งก็เปิดดูไปก็มันก็มีนี่หว่าแหมไอเราก็คิดปลอบใจตัวเองเขาว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยหาใหม่ก็ได้แต่ในสูตรนี้ก็ได้แล้วมันคงมีอะไรผิดพลาดละมั้งผมตัดสินใจครับออกเกมเข้าใหม่แล้วก็เริ่มปฏิบัติการ AFK ต่ออีกครั้งแล้วก็ในระหว่าง AFK ก็ไม่รู้ว่าผมนึกอะไรขึ้นมาคือผมจำได้ครับว่าในคลิปที่พีซีสอนพีซีแกใช้ผลแสงผมก็ลองนึกเล่นๆว่าบางทีอาจจะต้องเป็นผลแสงก็ได้ไม่งั้นมันอาจจะมองพระจันทร์แล้วไม่ติดผมก็เลยไปหยิบผลแสงขึ้นมาครับแหมเอาจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวนั่นแหละใช่แล้วก็ด้วยความซนก็มีการใช้ผลแสงกด skill เล่นบินเล่นอะไรนิดหน่อยก็แหมไอเราก็ไม่ได้จับผลแสงมาตั้งนานก็ขอหน่อยเถอะแล้วก็ AFK ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มากลับเข้าสู่ปฏิบัติการของเรากันอีกครั้งตอนพระจันทร์ใกล้ตกดินเดี๋ยวว่าเราจะมานับกันนะครับว่าผมจะใช้เวลากี่รอบในการทำภารกิจนี้สำเร็จและนี่คือรอบที่2ซึ่งไอ้ผมมาขับเรือตามไปเหมือนรอบที่แล้วแต่ก็แน่นอนครับว่าภาพที่กูเห็นนี่คือภาพแบบเร่ง speed ใช่แล้วก็ดูเหมือนสูตรที่จะใช้ได้จริงผมเจอมันอีกแล้วซึ่งมาเจอมาชักชาลีลอลิงขึ้นไปจูสูงสุดของเกาะพอมากด skill ทันทีแต่ก็เดียวนะทำไมมันยังดูไม่ได้เหมือนเดิมฟ้า เวรแล้วไงซึ่งผมก็พยายามกด skill เผาแล้วรอบแต่มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนเดิมจนกระทั่งครับชายฝรั่งโคสลับหากอรับอยู่นั้นก็ได้เริ่มขึ้นคือพระจันทร์เต็มดวงนะเวลาหมดลงแล้ว ว่าเวรแล้วไง ซึ่งไอ้ผมนะที่ทนไม่ไหวคิดว่าอย่างนี้คงให้หากันไปชาแน่แน่เชื่อ search ที่ผมดูสักหน่อยซิว่าทำไมถึงมองพระจันทร์ไม่ได้ซึ่งมา search ไปดูก็มีคนเจอปัญหาเดียวกับผมจริงๆ ซึ่งผมก็กดดูคลิปไอ้ทูไปครับผมถึงกับอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองคือมันก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรมากเลยครับที่จะให้ดูคลิปมันต้องไปเข้าแควอะไรนิดหน่อยก่อนจะมองพระจันทร์แล้วก็มาเอาว่าผมจะสอนคนที่เป็นปัญหาแบบนี้ด้วยเลยแล้วกันซึ่งมันอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะซึ่งถ้าใครอยากรู้ละเอียดละเอียดแนะนำให้ไปลองหาดูในยูทูบช่องที่ผมดูเลยครับซึ่งขั้นแรกนั้นก็ง่ายๆไม่แค่บินไปเกาะปราสาทกลางทะเลคุณจะไม่รู้ปันที่เราเคยสงสัยมาในหลายครั้งได้มาว่าไอ้หมอนี่มีไว้ทำอะไรกันวะใช่ซึ่งเมื่อรอบนี้จะมีประโยชน์แล้วครับซึ่งเมื่อกดเข้าไปคุยปุ๊บมันก็จะพูดนุยน้ำบลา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 แบบมันจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยอะนะซึ่งจากการแปลแบบคนโง่อย่างผมคือมันเกี่ยวกับความทรงจำหรืออะไรเทือกนั้นน่ะคือเราไปตามเกมหรืออะไรเทือกนี้เหรอ ซึ่งถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยครับเจอการแปลภาษาอังกฤษของผมนั้นเป็นศูนย์ซึ่งเมื่อคุยเสร็จปุ๊บก็ไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่ที่ใหญ่เหมือนของผมมาสิ <coughs> ผมหมายถึงแขนของผมนะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลซึ่งมันคือมาที่หัวของใหญ่ที่ใหญ่ของผมผมหมายถึงหัวแม่โป้งนะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลอีกเช่นเคยคือเจอพวกขาวๆได้อยู่ตรงนี้ก็ให้เรากดเข้าไปซึ่งเมื่อกดปุ๊บมันก็จะพาเราเข้ามาข้างในใช่ครับแล้วก็เดินจากไว้ผมเคยมาครั้งแรกก็เลยเดินสวนอะไรนิดหน่อยจะสำรวจนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาแล้วก็ต่อจากนั้นมาเราเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ให้เราออกมาข้างนอกแล้วก็ไปที่กองบัญชาการครั้งแรกอีกครั้งคุยกับแผ่นศิลาจารึกและตาแปลกแปลกแล้วคุยไปเลยก็ให้เราบอกขอบคุณครับแอดมินแล้วมันจะขึ้นข้อความแบบนี้ครับใช่ซึ่งคืออย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าคุณสามารถมองพระจันทร์ได้แล้วแล้วก็มาเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาลองหากันอีกรอบแล้วก็ AFK ต่อได้ไม่นานก็มาจึงจะรับเข้าสู่ปฏิบัติการการค้นหาเกาะลับรอบที่3ซึ่งรอบนี้ก็ค้นหาไปเลยมารอบหนึ่งแล้วก็รอบ2แล้วคุณจำได้มาว่าที่เขาบอกเขาว่ามีโอกาสจะอยู่ประมาณ 80% ส่วน 20% นั่นเหรอคืออะไรคือไม่เจอไง ซึ่งรอบนี้ผมนั้นก็ไม่เจอ ผมไม่คิดเลยเนี่ยว่า 20% มันจะเกิดขึ้นกับผมแม่ที่ไอ้ตอนไม่พร้อมมาหาเจอที่ไอ้ตอนพร้อมมาหาไม่เจอ ทำไงได้ครับบางที่ชีวิตก็งี้แล้วก็ตัดภาพมาอย่างไวๆสู่ปฏิบัติการการค้นหารอบที่4แล้วก็แน่นอนครับรอบนี้ก็ยังเหมือนรอบทุกๆรอบนั่นแหละหาไปเหลือๆจนกระทั่งในสุดก็เจอสักทีแล้วเมื่อเจอปุ๊บก็ไม่ชักชัยรอผมรีบกด skill เผาพอก็มองพระจันทร์ทันทีซึ่งดูเหมือนรอบนี้ก็ว้าวพระจันทร์มาแปลงแสงแล้วเลยเรากลายเป็นหมาป่า <coughs> เอาไม่ใช่ครับโทษทีซึ่งพระจันทร์ส่องแสงพวกผมมาชักช้ารีรอปฏิบัติการการค้นหาเฟืองเกียร์จึงได้เริ่มซึ่งผมก็เลยค้นหาไปเรื่อยจนกระทั่งบางทีคิดว่ากองเป็นเฟืองได้เหมือนกันครับแหมซึ่งไอ้คนที่ดูคลิปพีซีมาที่พีซีเขาบอกว่าถ้าเปิด fast mode มันจะหาเร็วขึ้นซึ่งไอ้ผมก็ไม่ใช่ใช้รอก็เลยกด fast mode แทนทีซึ่งเมื่อกด fast mode ไปอะไรก็นี่ไง เจอแล้วโว้ข่าวโคตรดีซึ่งเมื่อเจอได้ไม่นานครับดูเหมือนพระจันทร์เต็มดวงนั้นก็หมดเวลาพอดีโอ้ แม่อะไรมันจะบอจอขนาดนั้นน่ะใช่ ซึ่งเมื่อเราเก็บได้ปุ๊บสิ่งเราต้องทำในเกาะแล้วก็ไม่มีอีกแล้วครับซึ่งก็ตามไปดูยูทูบมาตอนนั้นเขาบอกให้ไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่แล้วเข้ามาข้างในห้องลับซึ่งก็ไอ้ประแจอยู่ตรงไหนวะซึ่งไอ้ผมก็เดินค้นๆไปเลยจนกระทั่งนี่ไงแล้วก็เอาฟืนที่เราได้มาแล้วมาใส่คันโยพร้อมกับชักลงมันจะชักขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะเหมือนเอาไอ้นั่นนั่นแหละซึ่งเมื่อชักลงปุ๊บมันก็จะแตก จะเปิดครับใช่นี่คือห้องที่เราต้องทำเผาตื่นโว้ของโคตรดี รู้สึกดีใจครับที่ของที่เราทำมาตั้งนานในสุดมันก็สำเร็จสักที แล้วก็ไหนๆมาลองดูกันหน่อยซิว่าพอมิงตือวีซีมันทำยังไง ซึ่งผมดูคลิปไปก็ว้าวที่วอนี่ไม่ใช่ดีใจหรืออะไรครับ ที่วอคือผมตกใจ คือมันต้องใช้เพื่อนที่ทำเป็นเผ่ามิงอ่ะ ซึ่งไอ้ผมตอนนี้จะไปหาจากไหนฟะใช่ครับถ้าคุณกำลังฟังเสียงนี้อยู่นี่คือสัญญาณปาปากกามาอีกไม่นานเราจะมีไลฟ์สดกันใช่ ก็จะเป็นไลฟ์สดทำเผ่ามิงเนี่ยแหละที่จะเป็นไลฟ์ในรอบ2-3 ปีเลยได้มั้งใช่ครับถ้าใครสนใจจะชมทำก็เข้ามาในไลฟ์ได้เลยเด้อส่วนเวลานั้นครับเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีแล้วก็ตอนนั้นในผมที่รู้ว่าตอนนี้ยังทำเผ่าวีสีไม่ได้เลยไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดีตัดสินใจไปช่วยมือใหม่เล่นดีกว่าผมตัดสินใจกลับโลกหนึ่งแล้วก็บินไปที่เกาะลิงพร้อมด้วยซิมีมือใหม่อยู่หรือเปล่าแต่พอบินไปดูไกลๆเกาะเฮ้ยกำลังมีคู่รักจูจีกันอยู่ส่วนผมนั้นที่อยากทำลายความสัมพันธ์จึงทิ้งผลระเบิดไปให้แต่ก็ดูเหมือนความสัมพันธ์ของสองคนนี้จะแน่นแฟ้นจะถ้าผมทิ้งระเบิดไปอะไรยังไงเขาก็ไม่สนใจผมอยู่ดีผมจึงสุ่มผลใหม่ให้ว่าจะได้ผลดีๆในการทำให้เขานอกใจกันถ้ามาสุ่มผลใหม่ปุ๊บเขาก็ดูเหมือนจะไม่สนเหมือนเดิม พอมึงตัดสินใจครับเนี่ยนะเขาก็ไม่สนแล้วเอาไปให้คนที่ต้องการดีกว่าผมจะเปิดอาชีพสเกตดูหาคนเวลน้อยๆแล้วก็นั่นไงแต่เมื่อไปถึงเกาะเฮ้ยปรากฏว่าเขามีคนในใจอยู่แล้วผมที่ไหนเอ้ยไหนไม่ได้เกณฑ์คนมาตั้งนานก็ขอหน่อยเถอะ สะใจครับเฮ้ยว่าแต่ว่าไปนั่นมัน ผลควันใช่ไหมเขาจริงก็ไม่คุ้นจากที่ผมเคยเห็นเลยแฮะต้องใส่จะ rework ไปเยอะแต่ผมยังไม่เคยเห็นเฉยๆเสื้อผมดึงผล rework ก่อนใช่ผมก็นึกขึ้นอะไรบางอย่างได้ผมจำนะครับว่าผมเคยบอกว่าจะมาดูผลยางตอนมัน rework ใหม่ใช่ซึ่งก็ยังไม่ได้ดูแล้วก็มาไหนๆก็ไหนๆแล้วมีโอกาสได้มีอะไรทำทั้งทีพอกดที่ร้านค้าขายผลก่อเฮ้มันไม่ได้ขายแฮะซึ่งบอกตามตรงครับว่าตอนแรกไม่รู้ผมเบอร์หรืออะไรผมลืมคิดไปว่าผมมีผลยางอยู่ในตัวแล้วผมเขา Crystal shop เฉยนึกเอาเงินจริงไปแลกไปเงินปลอมแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะใช่ครับซึ่งผมก็กดเติมครับใช่ครับนี่คือสภาพคนที่หาก่อนรับจนเสียสติ แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีก็เรียบร้อย แล้วก็มาแน่ๆก็ได้ไหนแล้วแต่บางทีก็รีวิวหน่อยก็ได้ซึ่งเขาบอกว่ามันเปลี่ยนใช่ไหม skill แรกนะมันเป็นการต่อยหมัดคู่ออกไปซึ่งก็ว้าวมันก็เปลี่ยนจริงมันก็สวยขึ้นเยอะโอ้ขอเกิดดีอย่างนี้สิค่อยส่งค่อยผลพระเอกหน่อยส่วน skill ที่สองมันมีการงานเท้าขึ้นมาแล้วก็ฟาดลงพื้นดังตุ๊บโอ้ซึ่งทำให้ศัตรูกระเด้งด้วย ใช่ยิ่งส่งไปพบพระเอกหน่อยครับเฮ้ทำไรอ่ะจิ๊กเขาให้โอ้ก็เดินไกลดีเว้ยส่วน skill ที่สามมันเป็นการใช้หมัด Gatling ต่อยแบบรัวๆวัวนี่โคตรสวยของโคตรดีแต่ก็เฮ้ยไอ้ดูที่เรา skin เล่นตอนแรกมันดูเหมือนจะแค่เราเฉยเพื่อเกิดมาไล่ฆ่าผมแบบไม่คิดหน้าคิดหลังซึ่งไอ้ผมนั้นที่ก็เพิ่งมีผลยาแล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรยังไงก็เลยหนีดีกว่าซึ่งก็ถือโอกาสรีวิวอีก skill หนึ่งด้วยเลยแล้วกันอีก skill หนึ่งครับมันเป็นการใช้หมัดสองหมัดในการจับสิ่งของแล้วก็จะเด้งตัวออกไป ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะจับมันดีขนาดไหนแต่มันไม่ค่อยไกลเลยเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่แล้วก็มาส่วน skill หนึ่งก็จะเป็น skill ที่อัปเดตมาใหม่ได้ซึ่งก็ต้องไปฟาร์มตอนนิดหน่อยอันนั้นแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากนะซึ่งก็ตัดภาพมาทีก็เรียบร้อย แล้วก็มา skill นี้มันเป็นการทางขามาชกลงพื้นแล้วก็โว้ นี่มันเกียร์สองโว้โคตรเท่ของโคตรดีซึ่งมันใช้เกียร์สองปูไปทำให้ skill ทุกอย่างนั้นเร็วขึ้นแรงขึ้นดุดันแบบไม่เกรงใจใครมากขึ้นเวอร์ข้างโคตรดีถ้าหายบอกกับตรงว่า rework ใหม่มาสวยโคตรเลยผมหวังครับว่าจะให้ skill เวนนี่ทำพ้นตือได้สักทีและนั่นก็เป็นทั้งหมดที่4ชั่วโมงและ Blox Fruits EP นี้แล้วก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวข้างหน้าจะมาไล่ทำกันเด้อถ้าใครมีจิตใจพอจะอาวรณ์ครับก็สามารถเข้ามาช่วยกันได้เดี๋ยวว่าเวลาผมจะแจ้งอีกทีซึ่งคลิปนี้ก็ตามธรรมเนียมผมขอ100ไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye